อ๋อ เปิด
แด้วันนี้ทำเมนูอะไรวันนี้ ขายอะไร
ขายอะไรไม่รู้
โอ้ย
ทำกระทะร้อนวันนี้
มีอะไรบ้างเนี่ยโอ้โหดูหน่อยพวกเรา
อ๋อ น่าจะมีหอยทอดด้วยนะวันนี้
อ่า
อืมหอยทอด
ทำหอยทอดในไลฟ์เลยใช่ไหม
ใช
อือหือมา
่
นี่ครับให้ดูเมนูก่อน
เดี๋ยวเราจะล้างเดี๋ยวเราจะล้างผักก่อนนะครับ
ล้างผักก่อน
เดี๋ยวเราจะล้างผักก่อน ล้างผักเสร็จ
ถั่วงอก ผักถั่วงอก
ใช่ผักถั่วงอก เตรียมเครื่องปรุงก่อน เตรียมวัตถุดิบในการ
อ่า ในการทำ
อ่า
มีอะไรบ้างนะ
มีอะไรบ้างเอ๊ะทำไมผัดกะเพราใช้อันนี้
ตัวไหนอยู่ไหนอะของอ่ะเขาไม่ล่างเราบอกตัวนี้มันใส่อันนี้บ่ได้นี่
ไอ้อันนี้ยังร้อนอยู่
นี่ก็ไหน
จุกๆ บอกเลยว่าวันเนี้ย สร้างกิมมิคใหม่แล้วทุกคนได้ราคาแบบ ทุนน่ะ อืม
อืม
ได้ราคาทุนไปแบบจุกๆอ่ะ มันๆน่ะ เตรียมตัวได้เลยค่ะ อันเนี้ยเอาไปแคมปิ้งได้นะทุกคน
ครับผม
ตายแล้วสวยมากเลยค่ะ
ใช้งานแคมปิ้งได้
เองถ้ามันร้อน
อ่า
โอ้ยใส่แล้วแบบ
นี่กรณี
สีขาวเลย สุกพอดีเลย
อ่า
นี่ใช่ไหม
มาเลยค่ะ รัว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 สวัสดีสามร้อยล้านค่ะ
สวัสดีครับ
มาเลยมาเลย
เดี๋ยวมีผัดอีกเมนูหนึ่ง
จะเอาแบบมีเดียมก็ได้ จะเอาแบบสุกเลยก็ได้ แล้วแต่เรา
อืม
แล้วแต่เราเลยพิเศษจริงๆ เตาถ่านเตาแก๊สได้หมดนะทุกคน
ได้ทุกแก่โอ้ย
อ่ะเอามือออกนะครับอ่า
ระระวังร้อนๆนะ โชว์หน่อย
มา
เอากิบโอ้สะสองโอ้โหสาม
อันนี้สเต็กได้นะ มามา
จะสี่ร้อยคนแล้ว
จะสี่ร้อยท่านแล้ว
รัวรัวๆมาได้เลย เดี๋ยวปล่อยในราคาพิเศษแล้ว เอาไซส์ใหญ่มาเลยนะ
อันนี้ไซส์ใหญ่แล้ว
เอาตัวนั้นน่ะอย่าเพิ่งยกหนีนะครับ
อย่าเพิ่งยกหนีนะครับผม นี่อยู่นี่ เอาไปด้านนี้ก่อน
อ่า
โหน่ากินมากกะเพรา
มา
กระทะร้อนนะครับ
อันนี้โอ้สี่ร้อยคนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
มาครับ มาครับ
เดี๋ยวพี่หวานย่างย่างสเต็กให้ดู เดี๋ยวย่างสเต็กให้ดูมาทีนี้
สเต็กสเต็ก
แถมทันแถมฐานรอง.